ขั้นตอนการสมัครสมาชิกสำหรับผู้ใช้งานที่ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มียูเซอร์เพื่อใช้ในการสั่งซื้อสินค้าผู้ใช้งานจะต้องทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการลงทะเบียนง่ายๆกันเลยค่ะให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่แอปพลิเคชันดอป r ทธิจากนั้นเลือกเมนูบัญชีจะเจอหน้าจอการเข้าสู่ระบบ ให้ผู้ใช้งานทำการกดปุ่มลงทะเบียนจากนั้นเลือกข้อมูลที่จะใช้ในการสมัครโดยสามารถเลือกเป็นเบอร์โทรหรืออีเมลก็ได้ค่ะกรณีเลือกเป็นเบอร์โทรให้ผู้ใช้งานทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์จากนั้นทำการกดปุ่มรับ OTP ระบบจะทำการส่งรหัสยืนยันเข้าไปยังเมสเซจตามเบอร์โทรที่ระบุเมื่อได้รับรหัสแล้วให้ทำการกรอกรหัสยืนยันภายในเวลาที่กำหนดแล้วดำเนินการกดลงทะเบียนได้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะให้ทำการตั้งรหัสผ่านโดยรหัสผ่านที่กําหนดจะต้องมีข้อมูลดังนี้ 1. รหัสผ่านจะต้องมีอย่างน้อย6ตัว 2. รหัสผ่านตัวแรกจะต้องเป็นอักษรตัวใหญ่ 3. รหัสผ่านจะต้องมีอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กและ 4. รหัสผ่านจะต้องมีตัวเลขประกอบด้วยค่ะเมื่อผู้ใช้งานกําหนดรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วจากนั้นทำการกดบันทึกได้เลยค่ะ กรณีเลือกเป็นอ e ีเมลสำหรับผู้ใช้งานต่างประเทศโดยระบบจะให้ทำการระบุประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวกัมพูชาหรือเมียนมาส่วนประเทศอื่นๆสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยค่ะจากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการกรอ,อกอ e ีเมลแล้วทำการกดปุ่มรับ OTP ระบบจะทำการส่งรหัสยืนยันเข้าไปยังอ e ีเมลเมื่อได้รับรหัสแล้วให้ทำการกรอกรหัสยืนยันภายในเวลาที่กำหนดแล้วดำเนินการกดลงทะเบียน ขั้นตอนต่อไปเป็นการกำหนดรหัสผ่านโดยจะต้องกำหนดให้ครบถ้วนเมื่อผู้ใช้งานกำหนดรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วจากนั้นทำการกดบันทึกเพียงเท่านี้ก็สามารถล็อกอินเพื่อสั่งซื้อสินค้าต่างๆได้เลยค่ะและอีกขั้นตอนที่ง่ายมากผู้ใช้งานสามารถลงทะเบียนด้วย Facebook, Line และ Apple ID ได้อีกด้วยนะคะ สำหรับผู้ใช้งานที่มีรหัสผู้แนะนำแล้วสามารถลงทะเบียนด้วย Affiliate ระบบจะให้ทำการเลือกประเทศโดยประเทศไทยจะเป็นการกรอกเบอร์โทรศัพท์ส่วนประเทศลาวกัมพูชาและเมียนมาระบบจะให้กรอกเป็นอีเมลค่ะเมื่อกรอกเบอร์โทรหรืออีเมลเรียบร้อยแล้วให้ทำการกรอกรหัสผู้แนะนำขั้นตอนต่อไปให้ทำการกดปุ่มรับ OTP เมื่อได้รับรหัสแล้วให้ทำการกรอกรหัสยืนยันภายในเวลาที่กำหนดแล้วดำเนินการกดลงทะเบียนได้เลยค่ะเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วระบบจะทำการล็อกอินให้ทันทีแนะนำให้ผู้ใช้งานเข้าไปกำหนดรหัสผ่านก่อนโดยเลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่างเลือกข้อมูลส่วนตัวจากนั้นให้ทำการตั้งรหัสพินแล้วเข้าไปที่ตั้งรหัสผ่านเข้าระบบใหม่เมื่อกำหนดรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายให้ทำการกดยืนยันตัวตนอีกครั้งโดยนำเลข OTP ที่ได้รับกรอกลงไปจากนั้นให้กดปุ่มยืนยัน OTP จะมีปอปอัพแจ้งเตือน OTP verify ถือเป็นการตั้งค่ารหัสเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าหากผู้ใช้งานมีข้อสงสัยหรือติดปัญหาส่วนอื่นเพิ่มเติมสามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางดังนี้ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ